โครงผนังเบาคืออะไร แล้วเหมาะกับการใช้งานแบบไหน สวัสดีค่ะ อยู่กับโบในซีรีส์ผู้หญิงสร้างบ้านน็อคดาวน์ ก่อนอื่นเลยโบเชื่อว่าเพื่อนหลายๆคนนะคะ จะต้องสงสัยว่าโบเนี่ยเชื่อมเหล็กเป็นแล้วทำไมถึงไม่เอาโครงเหล็กมาทำโครงผนังทั้งๆที่เหล็กเนี่ยน่าจะแข็งแรงทนทานกว่า แล้วก็เป็นวัสดุที่ช่างส่วนใหญ่เลือกใช้
ส่วนตัวอย่างแรกโบมองที่วัตถุประสงค์ในการใช้งานค่ะ ถ้าเราต้องการกั้นห้องเพื่อกั้นแอร์ กันลมกันแดด ส่วนต่อเติมที่อาจจะรื้อถอนในอนาคต ก็อาจจะเหมาะกับการทำงานโครงคร่าวหรือผนังเบา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องคำนึงค่ะว่าในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆจะติดแอร์หรือติดอะไรที่มีน้ำหนักบนผนังหรือเปล่า ถ้าเกิดมีนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเหมาะกับการใช้โครงเหล็กที่มีความแข็งแรงมากกว่า ส่วนโครงผนังเบาคืออะไร โครงผนังเบานะคะ ก็คือเหล็กกล้าหรือเหล็กแผ่นที่เอาไปชุบกัลวาไนซ์นะคะ ซึ่งกัลวาไนซ์เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยยืดอายุการใช้งานของเหล็ก ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยพวกนี้นะคะจะมีอายุการใช้งานขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานวิธีการดูแลบำรุงรักษาด้วยนะ และโครงผนังเบาแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็จะมีความหนาที่แตกต่างกัน ถ้าเพื่อนมีงบเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อที่มันหนาๆหน่อยได้นะคะ ก็จะได้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ส่วนขนาดความกว้างมาตรฐานนะคะ จะอยู่ที่ 65 มิลถึง 75 มิล ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร 40 ถึง 3 เมตร
และถ้าถามว่ามีขนาดอื่นๆอีกไหมจริงๆก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับแบรนด์ผู้ผลิตแล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้งาน ดังนั้นเวลาเพื่อนๆจะซื้อของพวกนี้นะคะ ให้คำนวณหน้างานให้ดีก่อน แล้วก็เลือกซื้อให้เหมาะสมมันจะได้ไม่เหลือ เยอะเกินก็จะช่วยเพื่อนๆประหยัดงบประมาณไปได้ ส่วนอุปกรณ์ในการใช้งานก็คือคีมตัดเหล็กซิงค์แบบนี้นะคะ หาซื้อได้ทั่วๆไป แล้วก็ไขควงไร้สายหรือสว่านไร้สายหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เราจะเอาไว้ยิงสกรูเกลียวปล่อยเข้าไปกับโครง ถ้าเกิดเพื่อนๆทำงานพื้นที่เล็กๆนะคะ ก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆทำงานพื้นที่ใหญ่ๆ ต้องการความสะดวกสบายความรวดเร็ว หรือว่าต้องการผนังโครงต่างๆ ให้เรียบมากยิ่งขึ้น ก็คือใช้ตัวนี้ค่ะ คีมย้ำโครงหน้าตาแบบนี้หาซื้อได้ทั่วไปอันละ100 กว่าบาทเหมือนกัน ส่วน2อันนี้ใช้งานแล้วแตกต่างกันยังไง อันนี้นะคะใช้ยิงสกรูเกลียวปล่อยเนาะ เวลาสกรูเกลียวปล่อยเนี่ยบางคนจะรู้สึกว่าพอยิงเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีความเหลือหัวน็อต มันอาจจะปูดบวมเล็กน้อย ผนังมันอาจจะแนบไม่สนิทแล้ว แต่ส่วนตัวนี้เนี่ยพอเราย้ำโครงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีหัวอะไรให้เหลืออยู่นะคะ มันก็จะเรียบแนบสนิทไปเลย ก็อาจจะทำให้เราติดกำแพงได้สวยงามมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะลองให้ลูกสาว หนีบดูนี่วิธีใช้ลูก ต้องใส่เข้าไปตรงร่องนี้ อ่ะเรากดหนีบเลย กด หนีบ เฮ้ยเอาแรงสุด แล้วก็ปล่อยนั่นแหละเก่งมากเห็นไหม ง่ายมากทุกคนเด็กๆยังทำได้เลยดูสิหนีบได้แล้วนี่ แจ๋ว ต่อมาก็คือโครงผนังเบานะคะ โบเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องสับสนเหมือนโบแน่เลย มันมีแบบตัว U และแบบตัว C ตัว U หน้าตาเป็นยังไง ตัว U ก็จะหน้าตาเหมือนตัว U ในภาษาอังกฤษนะคะ เป็นแบบนี้ ตัว C เนี่ยมันจะมีขอบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งมันใช้แตกต่างกัน ตัว U นะคะ เราจะนอนส่วนตัว C เนี่ยเราจะไว้แนวตั้งเวลาบิดเข้าไปปุ๊บเวลาเราใส่จะสังเกตว่ามันจะเรียบเนียนแบบนี้เลย แล้วตัว C ที่มีโค้งพับแบบตัว C ที่มีโค้งพับแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ตัวโครงของเราแข็งแรงมากขึ้น ถ้าในกรณีกลับกัน เราเอาตัว C มานอน แล้วเอาตัว U ขึ้นมาตั้ง เวลาเราใส่ลงไปนะคะแล้วก็บิด มันจะเป็นการดันโครงแบบนี้ทำให้เวลาเรายิงหรือว่าใส่แผ่นเข้าไปเนี่ย มันจะไม่เรียบเนียน และอีกส่วนหนึ่งด้วยความที่ตัว U เนี่ยมันมีความนิ่มกว่านะคะ เวลาบีบเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันงอเนาะดังนั้นเวลาเรายิงผนังนะคะ ตัวนี้มันจะดิ้นบิดหลุดไปนะคะทำให้เรายิงได้ยาก แล้วถ้าถามว่าพื้นที่เนี่ยโอ๊ยขาดอีกนิดหน่อยเองยังไม่อยากเอาไปซื้อมาใหม่เลยใช้แทนกันได้ไหมจริงๆสามารถใช้แทนกันได้ค่ะ ในกรณีที่มีความจำเป็นเนาะถ้าเลือกได้ก็คือใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ของมันจะดีกว่า ซึ่งถ้าเราใช้ตัว U เอาตัว U แทนตัว U เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะมันสามารถทำให้แผ่นเรียบเนียนไปได้เลย เพราะมันไม่มีข้อแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว C มันจะมีข้ออย่างที่โบบอกเวลาใส่ไปแล้วมันจะดัน ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องเอากรรไกรมาตัดบากไว้แบบนี้ก่อนนะ บากแบบนี้เห็นไหมเนี่ยบากแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเวลาเราใส่นะคะ เราก็ใส่เข้าไปเหมือนปกตินั่นแหละ นี่ แล้วมันก็จะอยู่ตามร่องบากตรงนี้นะคะ ให้มันตรงร่องบาก มันก็จะทำให้แผ่นของเราเรียบเนียนได้มากยิ่งขึ้น และอีกส่วนหนึ่งที่โบอยากจะแนะนำก่อนทำผนังเบานะคะ ถ้าเป็นมือใหม่แบบโบนะ โบแนะนำให้เอาหน้าต่างเนี่ยมาติดตั้งในพื้นที่พร้อมกับโครงไปเลยนะคะ หรืออย่างตัวนี้เนี่ยที่โบทำเป็นหน้าต่างเหล็กเนาะ โบก็เอามาเชื่อมติดไว้ก่อนแล้วค่อยขึ้นโครงผนังเบานะคะ ที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อว่าลดโอกาสการบิดเบี้ยวหรือการเอียงของตัวโครงเราได้ด้วย ส่วนในคลิปนี้เพื่อนๆต้องงงกันแน่เลยว่าเอ้ยทำไมโบมาอธิบายอย่างเดียวไม่มีการลงมือทำให้ดูเลย คือจุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะโบอยากให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักกับโครงคร่าวแล้วก็ผนังเบานะคะ ว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานแบบไหนเหมาะกับใครแล้วมันคืออะไรนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไปเลือกการใช้งานได้ถูกต้อง อย่างโบเนี่ยแค่ทำบ้านต้นไม้นะคะ เป็นที่ให้เด็กๆมีที่วิ่งเล่นอะไรแบบนี้ ฉะนั้นมันไม่ได้ต้องการความแข็งแรงมากนัก แค่ใช้แบบนี้ก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะให้มีความแข็งแรงมากกว่านี้ อยู่ทนอยู่นานก็อาจจะต้องเลือกใช้โครงเหล็กแล้วก็เป็นผนังตัวอื่น ดังนั้นถ้ามีตกหล่นผิดพลาดอะไรไป หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวโบจะมาตอบให้ เพราะโบเชื่อว่านะคะ การที่เราจะทำงาน diy งานช่างหรืองานอะไรก็ตาม ถ้าเราเข้าใจตัววัสดุอุปกรณ์ เข้าใจวิธีการทำงานนะคะ เราจะสามารถทำมันออกมาได้ดี ส่วนในคลิปหน้านะคะ โบรับรองว่าจะขึ้นโครงผนังเบาให้เพื่อนๆดู แล้วก็บอกเทคนิคต่างๆ ในการทำโครงผนังเบา อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้โบด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วันนี้มีนายช่างใหญ่มาเช็ค QC บ้านเป็นไงบ้างคะ ชอบไม่ชอบ
ชอบดีกระโดดได้แรงด้วยนะ
โอ้โห ทดสอบความแข็งแรง ดูว่าบ้านแน่นหนึบขนาดไหน เดินตรวจเช็ครอบบ้านหน้าต่างเช็คมันหมดเลย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย